สวัสดีปีใหม่ครับผม พี่น้อง ตัดภาพกลับมาอยู่ในบ้านครับ ทีมงานของเฮาครับพี่น้อง เตรียมงาน เตรียมออกงานวันมะรืนนี้ครับ เบิ่งดูบักออยเลอร์มันเฮ็ดหยังนี่ แม่งเนี่ย มันคักกว่า 10 ล้อพุ้นตั๊วนี่ ฮะ ไม่ต้องถามนะครับว่าจะมีดราม่าเกิดขึ้นไหม รถทัวร์ลงจอดหน้าบ้านเลยล่ะนี่ <laughs> บังฝุ่นรถทัวร์ตัวนี้ รู้จักบ่ บังฝุ่นรถทัวร์เด้นี่
แม่น รถทัวร์ เป็นสิมาจอดหลายคันหรือน้อยคันบุ
บ่แม่นบังฝุ่นรถหกล้อครับ บังฝุ่นรถทัวร์ ใส่แล้วทัวร์ลงครับ แล้วไป ขี่ไปจอดแจ้งๆ ดู ขี่ไว้หั่น ขี่ไว้หั่น แจ้งๆ ดู รีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู เอ้ย บังฝุ่นรถทัวร์ครับ
เข้าหากันนี่อ้วก
อันนี้เอาอันอยู่ดากเก่ามันว่าเนี่ยเอามาตัดออก ตัวเก่าของดากมาตัดออก เฮ็ดเป็นตัวใส่กลาง แม่งบาดนี้ เขาเรียกว่า ทรงท้องช้างครับ ทรงท้องช้าง ถ้ากวาดแต่ขี้ดินอยู่นี่ละออก ขี้ดินเต็มเลยอยู่นี่ ขี้ดินจะอยู่ตรงนี้ครับ
เอาไปจริงๆ เลยบ่
<laughs> ข้างละประมาณ 25 เซนครับ ทัวร์ลงแน่นอนครับ ครับ ขับออกมาหน้าบ้านนะครับผม ให้ชมดูแบบแหลมๆ ครับ เอาดั้มลงมึงดูหำ เอาดั้มลงลองดู อันนี้มันบ่มีผลหยังตัวนี้ เป็นซี่แก้แดนี่
มันต้องดังไฟใส่ มันหนาโพด
อันนี้มันลงมาต่ำโพดเนี่ย ต้องอยู่ซื่อนี้ ผู้ใดออกแบบให้สูลงต่ำปานนี้ มันต้องอยู่นี่
บางคนมันสั่น
มันต้องอยู่นี่ เราสอดขึ้นมานี่เลย ลงโค้งนี่เลย นี่มันเป็นแก้แดตัวนี้
บางคนมันสั่นอยู่
บ่ บ่สั่นดอก
ส่งดินด่วนเลย
อันนี้ล่ะสิห่างก่อน นี่ล่ะ
ได้สบายเลย หม่องนอนนี่เลย หม่องนอนเลย
บ่ เหล็กสูเฮ็ดอันนี้ล่ะ มันสิห่างก่อน ถอยอัดกองดินบาดเดียวนั่นล่ะ การใช้งาน มึงว่ามันจะอยู่แค่นี้เหรอ กูว่าแก้ใหม่ซะ เอาขึ้นมา ยับขึ้นมาอีก ตรงเนี้ย แม่งเสียมอย่างแหนงเลย เกี่ยวขึ้นมาพี้ มาทาบนี่ เหล็กตัวนี้ มันต้องโค้งซื่อนี่ อันนี้ท้องมันนี่บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ปานนี้ ท้องมันน่ะ บ่ต้องเอิงเถิงปานนี้ มันพอส่ำนี้พอนี่ ใส่ลอยส่ำนี้พอนี่ มันลงมานี่ ปั๊บ ลอยมานี่ ลงนี่เลย เต็มหน้าพื้นลือเลย รถทัวร์มึง เขาอะไรนำหมู่ดอก ส่ำใดส่ำหนึ่งเนี่ย